พันชอบมีปัญหาเรื่องแบบว่าการกินก็คือว่าตอนเด็กๆใช่ปะครั้งแรกที่พันเป็นอ่ะมันก็น่าจะอาหารเป็นพิษแหละเพราะว่ามีอาการแบบอาเจียนแล้วก็ท้องเสียเหมือนกันใช่ไหม พันเป็นครั้งแรก พันน้ำหนักลงไป3 โลอ่ะแล้วพันนอนโรงพยาบาลประมาณ 2-3 วันอ่ะ ทุกคนรู้ปะ พันมันทำให้พันไม่อยากกินกะเพราเป็นอะไรไม่รู้ซึ่งปกติพันชอบกินกะเพรามากเพราะความรู้สึกว่ากะเพราเป็นอะไรที่คู่กับคนไทยกะเพราไข่ดาวกะเพราไข่เจียวคือแบบ the best ที่สุดในโลกใบนี้แต่ตอนนั้นน่ะที่พันเป็นอาหารเป็นพิษตอนเด็กๆใช่ปะก็คือ พันกินไม่ได้ แบบรู้สึกว่าไม่อยากกินกะเพราอีกแล้วแล้วตอนนั้นก็เฮ้ยเป็นไรวะทำไมแบบไม่อยากกินกะเพราวะอะไรเงี้ยแล้วน้ำหนักหายไป3 โลแล้วก็อยู่อย่างนั้นมันนานมากแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือว่าเราลองกินเขาเรียกว่าอะไรอะหอยนางรม มีคนบอกว่าบิ๊กบูมาจริงป่ะ ไปแล้วหรือเปล่าก็คือว่าตอนนั้นกินหอยนางรมใช่ไหม ลองกินแล้วอร่อยลองกินคือแบบกงให้ลองกินแล้วเฮ้ยแบบว่าติดใจสุดๆไปเลย ก็เลยกินแบบกินเยอะมากปรากฏว่าพอกินไปแบบเยอะใช่ปะตอนคืนมาแล้ว ผื่นผอมเริ่มแล้วอาการเริ่มมาผื่นผอมอ้วกแตกแล้วก็ท้องเสียก็คือกินอะไรไม่ได้เลยแล้วก็นั่นแหละไปโรงพยาบาลอีกแต่ทุกคนเป็นปะเวลาสมมติว่าเราไม่สบายใช่ไหม แต่พอเราไปแบบ พอเราเข้าโรงพยาบาลปุ๊บอะเหมือนทุกอย่างหายอะ เหมือนที่เราเป็นมันไม่เป็นอีกแล้วอะเหมือนแบบจากที่เราอ้วกใช่ปะมันไม่อ้วกแล้วทุกคนทุกครั้งที่แบบพันเข้าโรงพยาบาลปุ๊บพอเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมนอนอยู่ คือปกติอะเวลาที่ไปถึงอะเขาก็จะเอาเข้าห้อง ICU เพราะเขาจะตรวจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาเราแบบไม่ได้กินอะไรหน้าก็จะซีดแล้วก็ไม่ค่อยมีแรงใช่ปะเขาก็ส่งเข้า ICU มันก็จะไม่เป็นแล้ว ด้วยจิตวิทยาอะไรไม่รู้แต่ว่า พอนอนแล้วปุ๊บจะรู้สึกดีขึ้น ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะหมอยังไม่ทำอะไรหมอยังไม่มาดูอะไรเลยแค่แบบมาตรวจแต่ว่ารู้สึกดีแหละ รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะหายเนี่ยทุกคนคือพันธุ์เคยคุยเรื่องนี้กับพ่อเว้ยว่าแบบ หรือว่าจริงๆแล้วอะแค่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เรา คิดว่ามันจะหายอะ มันก็จะหายแล้วหรือเปล่าอะเพราะว่าทุกครั้งเลยนะจากที่แบบ ตั้งแต่ที่บ้านนั่งรถมาถึงโรงพยาบาลเรารู้สึกผื่นผอมตลอดแต่พอถึงโรงพยาบาลปุ๊บนอนบนเตียงหมอคือ ไม่อ้วกแล้ว ไม่รู้สึกอยากอาเจียนแล้วรู้สึก เหมือนจะหายอะความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นอะ แล้วก็นั่นแหละตามเดิมตาม step ฉันก็ให้น้ำเกลือแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็มีครั้งหนึ่งทุกคนตอนไปนอร์เวย์ และก่อนหน้านั้นนะก็มีอีกคือไปกินร้านอาหารตอนที่ไปเที่ยวต่างจังหวัด แล้วเหมือนอาหารน่าจะไม่สะอาดเพราะว่าเขามาเสิร์ฟช้าอาจจะแบบอันนี้สันนิษฐานเพราะว่าแมลงวันเยอะ <laughs> อาจจะมีแมลงวันมาตอมก่อนแล้วอาจจะแบบว่าไม่สะอาดอะไรพวกนี้ก็คือ กินเข้าไปปรากฏว่าระหว่างทางที่กลับบ้าน อาเจียนออกมาหมดเลยอาเจียนออกมาทั้งหมดทรมานมากทุกคนทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าแบบการอาเจียนแล้วกินอะไรเข้าไปไม่ได้อะมันทรมานขนาดไหนเพราะว่าเรากินอะไรเข้าไปมันก็จะแบบ อ้วกออกมาใช่ปะ แล้วจุดที่แย่ที่สุดอะคือถ้าสมมติว่าเราอาเจียนออกมาหมดแล้วอะ แล้วมันไม่มีอะไรให้ออกมาอีกแล้วอะ มันก็จะเป็นน้ำย่อยของเราซึ่งมันจะรู้สึกแย่มากอะเพราะมันจะขม ทุกคนมีใครกินข้าวอยู่หรือเปล่าเพราะรู้สึกว่าพันกำลังจะทำลายบรรยากาศในการกินข้าวโดยการเล่าเรื่องนี้เอาเป็นว่าเราจะไม่ลงดีเทลไปมากกว่านี้แล้วเนาะก็คือมีครั้งหนึ่งเราไปต่างประเทศใช่ไหมไปยุโรป แล้วเรากินปูอลาสก้าเว้ยอ๋อปูที่แบบตัวใหญ่ๆแล้วก็กินปูอลาสก้า แล้วทีนี้ มันอร่อยไง เดจาวูอร่อยมากฉันก็ซัดไปเลยแบบกินแค่ปูคือทั้งมื้ออะกินแค่ปูอย่างเดียวไม่กินอะไรเลยไม่กินอย่างอื่นเลยที่เขาทำให้กินแต่ปูอย่างเดียวปรากฏว่าพอตกคืนใช่ปะ เริ่มแหละ เริ่ม อึดอัดตัว ปรากฏว่าฉันตื่นมาคืออาเจียนอีกแล้วไปเข้าห้องน้ำแล้วคือตอนนั้นเครียดมากทุกคนเพราะว่า ทุกครั้งอะที่พัดมีอาการแบบเนี้ยสิ่งที่ทำให้พัดหายคือรู้ปะคือเข้าโรงพยาบาลแล้วให้น้ำเกลือกับยาฆ่าเชื้อทุกครั้งจะหายแต่ว่ารอบเนี้ยคืออยู่ต่างประเทศไงในใจคิดแหละกูต้องนอนโรงพยาบาลต่างประเทศปะวะเป็นประสบการณ์เหรอวะแบบกลัวไม่หายมากอะเพราะรู้สึกว่าเราต้องฉีดน้ำเกลือกับให้ยาฆ่าเชื้อเท่านั้นถึงจะหายแล้วกลัวแบบว่ามันจะแบบยุ่งกับทุกคนเพราะตอนนั้นเราไปเป็นทัวร์ใช่ปะคือคนเยอะแล้วคนเขาจะต้องมารอเราไหมแล้วประเด็นคือคืนนั้นเนี่ยดันมีแสงเหนือทุกคนแสงเหนือมันไม่ได้แบบมีทุกวันนะเข้าใจปะแล้วคืนนั้นแสงเหนือดันชัดมากอะแล้วพันก็รู้สึกผิดมากเพราะว่าเหมือนทำให้พ่อกับแม่ต้องมาอยู่เฝ้าเรา ทำให้พ่อกับแม่ ไม่ได้ไปดูแสงเหนือกับเขาแล้วคือคนอื่นได้รูปกับแสงเหนือสวยมากแล้วแสงเหนือชัดมากแต่ว่าวันนั้นเราดันไม่สบายแล้วกลายเป็นพ่อแม่คือต้องมาอยู่ดูเราคือเราเศร้ามากอะคือแค่เศร้าเพราะไม่สบายไม่พอเศร้าที่ต้องมาเป็นภาระให้พ่อแม่อีกเนี่ย <laughs> แต่ก็คือว่าหายแต่ว่าตอนนั้นหาย เหมือนคนในทัวร์เขาก็แบบว่าให้ยาแบบ ยาแก้อาเจียนแล้วก็ยาฆ่าเชื้ออะไรเงี้ยเหมือนเขาติดมาก็เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเนาะอย่าลืมติดยาอะไรไปด้วยนะแบบยาฆ่าเชื้อยาแก้ท้องเสียยาแก้อาเจียนอะไรเงี้ยต้องมีติดตัวไว้นะ ปรากฏว่าตื่นเช้ามาวันนึงก็หายแต่ก็เอาตรงๆบ้ายังเสียดายมาจนถึงทุกวันนี้ ว่าถ้าฉันไม่อ้วกแตกในวันนั้นฉันก็จะได้ดูแสงเหนือ แต่ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราก็จะหาวันไปดูอีก จะมีไหมเวลาไปต่างประเทศอ่ะโอ๊ยแต่ว่าแบบว่าตอนเข้าห้อง ICU คือตกใจจริงเพราะว่าหมอวัดความดันประมาณ5รอบแล้วความดันต่ำแบบความดันต่ำมากหมอก็เลย ยังไม่อยากย้ายไปห้องปกติเพราะว่ากลัวเราช็อก ซึ่งแบบ เราเป็นคนที่ ความดันค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ต่ำอยู่แล้วแล้วพอยิ่งไม่สบายมันก็เลยแบบยิ่งต่ำเกินเกณฑ์เขาก็เลยกลัว แต่ว่าตอนนี้โอเคนะทุกคน ตอนนี้พันโอเคแล้วนะ โอเคแล้วเหลือแค่ฉันจะต้องนอนตอน4 ทุ่ม